กราบบูชาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านมินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้มินยู channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอนำเสนอเรื่องราวหลวงปู่มั่นถอนความปรารถนาพุทธภูมิอดีตชาติเคยบวชเณร ในแคว้นสุวรรณภูมิ เรื่องบารมีธรรมของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ที่ท่านอบรมมาในเรื่องจุตูปปาตญาณนั้นเป็นเรื่องส่วนตัวส่วนหนึ่งที่ท่านพูดตอนแรกคือตอนท่านป่วยอยู่ที่เชียงใหม่ ก่อนหน้าที่ท่านจะป่วยนั้นท่านเกิดมีความรู้ขึ้นมาในจิตว่า ท่านอยู่ที่นี่จะป่วยจะแก้ไขไม่ได้ ต้องโน่นเขาลูกโน้นที่ไปแก้จึงจะได้ อยู่ที่นี่แก้ไม่ได้เพราะไข้มันหนัก พอลุกขึ้นได้ท่านก็เดินธุดงค์ไปภูเขาที่บอก ไปถึงเขาลูกนั้นค่ำแล้วจะทำอยู่ที่พักก็ไม่ได้ นอกจากทำความสะอาดนิดหน่อยก็นั่งไปเลย นั่งไปไข้ก็มาพอดีเลย ท่านพูดอย่างนั้นหนาวเย็นเข้าตัวสั่นสะท้านเลยแก้กันตรงนั้นแก้ตรงนั้นตกแล้วก็ต้องแก้ตรงนี้อีก แก้ไปจนจวนจะสว่างแล้วค่อนคืนไปแล้ว ปรากฏว่าพระโสนะ นี้มานั่งอยู่หัวนอนนี้ ท่านก็เลยลุกขึ้นว่า นี่ใครพระโสนะนะ เป็นพระอรหันต์นี่ทำไมไม่โปรดเราล่ะ พระโสนะท่านก็เลยพูดขึ้นว่า โปรดไม่ได้เพราะผู้ใดปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าแล้วสาวกโปรดไม่ได้ ท่านพระอาจารย์มั่นมานึกตรงนี้ โอ้ เรานี่ก็ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้ามา500ชาติแล้วนี่ยังไม่ได้ทราบพยากรณ์ถ้าอยู่ในนี้รับทราบพยากรณ์เมื่อไรนานเกินไป ท่านก็เลยตัดสินใจว่าเรื่องพระพุทธเจ้าในอนาคตไม่เอาแล้ว ขอให้ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติศีลธรรม ให้รู้แจ้งในศีลธรรมในชาตินี้ก็พอแล้ว ไม่เอาเรื่องพระพุทธเจ้า และตัดสินใจขาดตรงนั้น หลังๆมาท่านว่าภาวนาดีขึ้นกว่าเก่า เพราะว่าเราไม่มีการปรารถนาในพุทธภูมิ ท่านพระอาจารย์มั่นปรารถนาในพุทธภูมิ แล้วตอนหลังท่านมาถอนปรารถนานั้น แต่ความมีบารมีท่านมากมาย มีลูกศิษย์ลูกหามากมาย คือท่านยังมีลวดลายของความปรารถนาในพุทธภูมิ ในบารมีที่ท่านสั่งสมมา ท่านพูดถึงหลวงปู่เสานั้นว่า เมื่อก่อนปรารถนาเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าเทศนาไม่ได้ นอกจากบิณฑบาตโปรดเขา ที่มาพูดถึงท่านพระอาจารย์มั่นปรารถนาพุทธภูมินี้ พระโสนะไม่เทศโปรดท่านพระอาจารย์มั่น ก็อาจจะเป็นอย่างนี้ ท่านถอนความปรารถนาตอนที่ท่านป่วยหนักนั้นแหละ ป่วยจนไข้สั่นก็เลยปรากฏว่าพระโสนะมานั่งอยู่ใกล้ๆท่าน อดีตชาติหลวงปู่มั่นในยุคแคว้นสุวรรณภูมิ ท่านอาจารย์มั่นพูดว่าพระโสนะกับพระอุตระมาเผยแพร่พุทธศาสนาในแคว้นสุวรรณภูมิคือนครปฐมในเดี๋ยวนี้ พระอาจารย์มั่นนี้ได้เป็นสามเณรน้อยมาด้วย ท่านว่าสมัยนั้นท่านข้องคาอยู่ในการปรารถนาพุทธภูมิ ท่านจึงไม่ได้สำเร็จมรรคผลอะไร ท่านกล่าวว่า สมัยนั้นน้ำทะเลขึ้นไปจดกับจังหวัดสระบุรี หรือเขาวงพระจันทร์ ส่วนพระโสนะและพระอุตระนั้นชอบใช้ไม้เท้าทางกกเป็นแปดเหลี่ยม ทางปลายนั้นเป็น16เหลี่ยม ท่านว่าเมืองไทยของเรานี้ มีคนมีบุญวาสนามาเกิดบ่อยๆ และเป็นที่ชุมนุมของเทวดา มเหสัก ผู้มีฤทธิ์มาก ทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เช่น พระบรมสารีริกธาตุ ก็เสด็จมาอยู่ในเมืองไทย ประเทศอินเดียไม่ค่อยมี เพราะเมืองไทยเรามีพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองกว่าประเทศอื่น ฉะนั้นเมืองไทยเราจึงเป็นเมืองแสนสงบสุข อุดมสมบูรณ์ เป็นเอกราชมานาน เพราะเป็นดินแดนที่เกิดของนักปราชญ์ทั้งหลาย พูดถึงตอนนี้เป็นเหตุให้เราคนไทยที่เป็นเจ้าของประเทศภาคภูมิใจมาก และภาคภูมิใจที่ได้เกิดมาในเมืองไทย ที่มีครูบาอาจารย์ผู้วิเศษมาโปรด มินยู channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ